หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่จะทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JB Top Up ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคานั้นจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียง 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในคลิปนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Battle Cat Training ครับ เจ้าแมวตัวนี้เนี่ยปกติแล้วจะต้องไปสู้กับ monster ฮะ แต่ว่าเจ้า map นี้เนี่ยเราจะต้องฝึกให้เจ้าแมวตัวนี้วิ่งให้เร็วฮะ ฝึกความเร็วกันอีกแล้ว ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเจ้าแมวตัวนี้จะต้องสู้กับ monster ซึ่งเป็นเกมที่อยู่ในมือถือ แต่ต้องยอมรับตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเจ้าเกมนี้ในมือถือมาก่อนนะ เคยเห็นผ่านๆนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ลองเล่น แต่ว่าในวันนี้ฮะผมจะมาลองเล่นเจ้าเกมนี้ใน Roblox ครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปปกติแล้วเนี่ยเจ้าแมวตัวนี้ต้องไปสู้กับ monster แต่ว่าเจ้าแมวนี้ฮะเอาเจ้าแมวอ้วนตุ้ยนุ้ยตัวนี้มาเพื่อฝึกครับ เจ้าแมวอ้วนตุ้ยนุ้ยของผมเนี่ยต้องมาฝึกบนลู่วิ่งเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วเรื่อยๆฮะขวามือตอนนี้ฮะผมมีพลังอยู่ที่ 63 แล้วก็ถ้วยรางวัล 20 อันนี้คืออะไรเอ่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นแคปซูลแล้วก็ rebirth วิธีการเล่นของเจ้า map นี้น่าจะคลาสสิกมากๆฮะ ฝึกในลู่วิ่งแล้วก็ไปเปิดไข่ จากนั้นก็ไปวิ่งในสนามเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยฮะ <laughs> แต่ก่อนที่จะฝึกเนี่ยผมขอมาเปิดไข่สักหน่อยฮะ ไข่ฟองนี้ราคา 5 ถ้วยรางวัลฮะ เปิดมาก่อนเลย 1 ฟองจะได้ตัวอะไรเอ่ย ได้เจ้าผึ้งมาฮะ เจ้าผึ้งตัวนี้คือระดับ common เหรอ 48% และได้เจ้าแพนด้ามาครับ เจ้าแพนด้าตัวนี้ก็ common เหมือนกัน เปิดมาเลยแล้วกันนะ 3 ตัว และ lion ฮะ ผมได้ระดับ common หมดเลยนะ สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะเพิ่ม Energy ครับ เจ้า lion เนี่ยเพิ่มเยอะสุดนะ 3.3 Energy แล้วก็ลองมาฝึกดูฮะ ตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะฝึกได้รอบละ 4 Energy ซึ่งก็ยังไม่เยอะอยู่ดีนะ ส่วนด้านซ้ายมือฮะมีของรางวัลรายชั่วโมงฮะมารับกันได้นะ แล้วก็ของรางวัลรายวันฮะก็รับกันได้ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเจ้าแมวได้ แต่ทำไมด้านบนเขียนว่าเบลลอต เอ๊ะ <laughs> แสดงว่ามีการ reuse หรือว่านำมาใช้ซ้ำนะครับ เอาล่ะผมจะซื้อเจ้าแมวต้นกระบองเพชรตัวนี้ฮะ 35 ถ้วยรางวัล ซึ่งเจ้าแมวตัวนี้ครับ เพิ่มถ้วยรางวัล 20%แล้วก็เพิ่มโชค 5%เพิ่มอัตราเร่ง 20%แล้วก็เพิ่มความเร็วสูงสุดเนี่ยอีก 20%ดูเหมือนว่าจะเป็นแมวเริ่มต้นที่ดีฮะ แต่ว่านี่คือเซนไซย่าเหมียว What 99 trillion ฮะ ซึ่งมันแพงมาก ๆ เลย แต่คุณก็รู้ฮะว่าผมจะซื้ออะไรเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน <laughs> และตอนนี้ผมมีพลังอยู่ที่ 5,500 ครับ มาดูกันว่าพลัง 5,500 เนี่ย ผมนั้นจะเข้าเส้นชัยได้ไกลแค่ไหน และโอ้ มาแล้วฮะ ความเร็วสูงสุด 5,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เข้าเส้นชัยที่ 4 เรียบร้อยได้มา 4 ถ้วยรางวัล จะว่าไปแล้วเดี๋ยวก่อนนะ เส้นชัยสุดท้ายคือ 40,000 ถ้วยรางวัลฮะ มันอยู่ด้านบนสุดแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไปถึงยากมากๆเลยนะ ตอนนี้ผมวิ่งมาแล้ว 30 วิฮะ ยังอยู่แค่ตรงนี้อยู่เลยเหรอ อันนี้คือความเร็ว 5,500 เลยนะ
A few moments later.
และตอนนี้เวลาเหลือแค่ 10 วินาทีครับ ด้านหน้าตรงนั้นคือเส้นชัยที่ 100 หรือเปล่า หรือว่า ฮะ 50 เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ผมวิ่งไป 2 นาทีฮะ ได้ถ้วยรางวัลมาประมาณ 100 ถ้วย โอ้ my god 100 ถ้วยรางวัลฮะ ผมสามารถที่จะซื้อเจ้าแมวตัวนี้ได้ครับ ราคา 100 ถ้วยรางวัล หรือว่าเราจะเอาถ้วยรางวัลเนี่ยมาเปิดไข่ก็ได้นะ 75 ถ้วยรางวัลเหรอ โอเค ลองเปิดเจ้าไข่ฟองนี้แล้วกันฮะ หวังว่าจะได้ของดี tiger ระดับ common 56% ครับ เจ้า tiger ตัวนี้คูณพลัง 4.6 4.6 เองเหรอ มันคูณน้อยมากๆเลยฮะ ตอนนี้เนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องเพิ่มพลังให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง Rebirth ถ้าเกิดเราจะ max Rebirth ก็ต้อง เดี๋ยวก่อนนะ max Rebirth OP 9 Robux เองเหรอ ราคาถูกขนาดนี้จะไม่ซื้อได้ยังไงฮะ Rebirth มาเรียบร้อยฮะ 70 ครั้ง 1 Rebirth เนี่ยเพิ่ม Energy หรือว่าพลัง 10%ครับ นั่นก็เท่ากับผม Rebirth ไปแล้ว 70 ครั้งก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังเนี่ย 700% อู้ก็เยอะอยู่นะ 700%ไหนๆเราก็รู้วิธีการเล่นของเจ้า map นี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รีรอฮะ 99 Robux นี่คือเจ้าสัตว์เลี้ยงที่คูณเยอะที่สุดในร้านค้านี้ครับ คูณ 3,000 เลยนะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดผมซื้อเจ้าตัวนี้ ผมน่าจะหลังหักเร็วๆนี้แน่นอน แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมยอมหลังหักนะครับ เพราะว่าคูณ 3,000 ตอนช่วงต้นเกมเนี่ยมันเยอะมากๆเลย และเท่านั้นไม่พอฮะ game pass เจ้า map นี้ราคาก็น่ารักมากๆเลยนะ Game Pass VIP ครับ Energy เพิ่มขึ้น 200% 19 Robux เองเหรอ ทำไมมันถูกจังเลย แล้วก็ Super VIP ฮะ สามารถที่จะรวมกันได้นะครับ เพิ่มพลัง 200%ฮะ ซึ่งก็จะกลายเป็น 400%ถูกไหม ซื้อมาเรียบร้อยฮะ และก็ขาดไม่ได้เลยนะ คูณ 2 พลังครับ ราคาแค่ 9 Robux เท่านั้นเอง ราคาเนี่ยน่ารักมากๆเลย แล้วก็คูณ 2 win ฮะ อีก 9 Robux เราจำเป็นต้องใช้ win ไหม แต่ก็ซื้อมาก่อนฮะ เพราะว่าราคามันถูกมาก ส่วนอันนี้เป็น Double Speed เหรอ 7 Robux เป็นข้อเสนอแบบพิเศษด้วยฮะ คูณ 2 ความเร็ว 7 Robux เองเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกว่า game pass เจ้า map นี้มันราคาถูกมาก ๆ เลย และเจ้า map นี้ก็มีในเรื่องของขวดยาด้วยฮะ 10 ขวด 19 Robux และก็เหมือนเดิมครับ คิดจะเติม Robux คิดถึง JB Top Up เติมถูกเติมไวไว้ใจ JB Top Up สนใจใช้บริการเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมครับ แวะไปใช้บริการกันได้นะ และเดี๋ยวก่อน ผมซื้อไป 10 ขวด แต่ทำไมผมได้มาขวดเดียว อันนี้แปลกๆละเดี๋ยวก่อนนะน่าจะบั๊กหรือเปล่าผมซื้อไป10ขวดเลยนะแล้วเจ้า map นี้ฮะก็มีแพ็คที่น่าสนใจด้วยครับเพิ่ม win 50% เพิ่ม Energy 75% ในราคาแค่15 Robux ท่านผู้ชมฮะมันถูกเหลือเชื่อมากๆเลยคือถ้าเกิดจะไม่ซื้อก็คงจะไม่ได้นะครับตอนนี้ผมมีพลังอยู่ที่1 trillion ฮะซึ่งมันเยอะมากๆเลยถ้าเกิดจะไปโซนถัดไปฮะต้องมี rebirth อยู่ที่ 25,000 rebirth เพราะฉะนั้นผมจะ rebirth เลยแล้วกันฮะตอนนี้ผม rebirth ไปแล้ว1,800,000 ครั้งฮะ ใช่แล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนอยู่ๆก็ rebirth ได้เป็นล้านครั้งเลยเหรอและโอ้เดี๋ยวก่อนนะมีกี่ดินแดนเนี่ยดินแดนสุดท้ายคือดินแดนภูเขาไฟฮะต้อง rebirth 50 billion ซึ่งมันเยอะมากๆเลยเอาละปลดล็อกดินแดน Ninja Cat ฮะตรงนี้มีการอัปเกรดฮะซึ่งเราสามารถที่จะเอาแคปซูลเนี่ยมาอัปเกรดได้นั่นเองแต่ดูเหมือนว่าแคปซูลเนี่ยเราจะต้องเข้าเส้นชัยหรือเปล่าเราถึงจะได้มา
2,000 years later.
และตอนนี้ฮะเจ้าแมวของผมเนี่ยมีพลังอยู่ที่ 10 QN ฮะซึ่งมันเยอะมากๆเลยแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยโซนนี้สนามแข่งอยู่ไหนเอ่ยถ้าเกิดผมจะแข่งโอ้ผมต้องกลับมาที่โลกแรกฮะแล้วก็ลองแข่งดูครับพลังผมในตอนนี้คือ 10.39 QN ฮะแต่ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 20 QN แต่ว่าผมจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยฮะในการที่จะไปความเร็วสูงสุดแต่ว่าความเร็วผมในตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าเส้นชัยได้อย่างง่ายดายเช่นกันฮะแล้วก็ตอนนี้ฮะสามารถที่จะเข้าเส้นชัย 6,000 ได้เป็นที่เรียบร้อยครับเส้นชัยถัดไป 12,000 ดูเหมือนว่าจะไม่ถึงนะเพราะว่าเวลาหมดก่อนนั่นเองโอ้แต่เดี๋ยวก่อนเหลือเชื่อฮะทันเฉยเลยผมได้ถ้วยรางวัลมา 300,000 ครับซึ่งมันเยอะมากๆเลยเยอะมากพอที่จะปลดล็อกเจ้า Pharaoh Cat ฮะ 300,000 เพิ่มถ้วยรางวัล 229% แล้วก็เพิ่มอัตราเร่ง 400% รวมถึงเพิ่มความเร็วสูงสุดเนี่ย 120% ด้วยนะนี่คือเจ้าฟาโรเหมียวฮะมาลองแข่งดูฮะและโอ้ เพิ่มอัตราเร่งจริงด้วยครับรอบนี้เนี่ยเร่งไปจนถึงความเร็วสูงสุดได้เร็วมากและเดี๋ยวก่อนนะสุดแล้วเหรอ 20.79 QN ฮะแป๊บเดียวฮะมีถ้วยรางวัล3ล้านเป็นที่เรียบร้อยและอีกแค่นิดเดียวครับเส้นชัย 80,000 เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจากถ้วยรางวัล5ล้านจะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับเข้าเส้นชัยเรียบร้อยจาก5ล้านกลายเป็น8ล้านฮะผมหยุดแข่งเลยแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะซื้อในเรื่องของของเล่นได้แล้วก็ซื้อเจ้าแมวได้หรือว่าจะไปเปิดไข่ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเราจะซื้อของเล่นเนี่ยแน่นอนฮะ <laughs> 119 Robux เพิ่มถ้วยรางวัล 1,250% แล้วก็เพิ่ม Energy เนี่ย 200% แล้วก็เพิ่มอัตราเร่งฮะ 1,100% ฮะ และเท่านั้นไม่พอครับ นี่คือเจ้าแมวที่เพิ่มอัตราเร่งได้เยอะที่สุดครับ อัตราเร่ง 5,000% สำหรับสายเทพทรูนะ ส่วนสายฟรีเนี่ยอัตราเร่งสูงสุดคือ 2,500 นะครับ 99 trillion ซึ่งมันแพงมากเลย แต่ว่าในคลิปนี้ฮะ 119 Robux เราก็สามารถที่จะปลดล็อกแมวเวอร์ชั่นสูงสุดได้แล้วฮะ นั่นก็คือเจ้าดากอนเหมียวนั่นเอง ดากอนเหมียวอย่างนั้นเหรอ ชื่อน่ารักจังเลย และมันเหมือนก็อดซิลล่ามากกว่านะ โซนที่ 3 ฮะ Rebirth 2,500,000 ครั้งครับ ปลดล็อกเรียบร้อย ดูหน่อยซิว่าโซนนี้มีอะไรบ้าง มีไข่ฟองนี้ฮะ 150 ล้านต่อ 1 ฟอง ซึ่งแพงมากเลย แล้วก็ EVO ตรงนี้ผมลืม EVO เลยนะ เริ่มจากอันนี้แล้วกันนะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่เรานั้นจะได้เจ้าแคปซูลอันนี้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของถ้วยรางวัล ซึ่งยังเพิ่มไม่ได้นะ เพราะว่าราคาอัปเกรดเนี่ยอยู่ที่ 10,000 เลย ซึ่งแพงมาก Rebirth ถัดไปฮะ Rebirth 500 ล้านครั้งฮะ หรือว่า 600 แป๊บเดียว 600 เลยเหรอ เอาละ Rebirth ไปเลยแล้วกันครับ ตอนนี้เนี่ยผม Rebirth มาแล้ว 787 ล้านครั้ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมน่าจะเพิ่มพลังอยู่ที่ประมาณ 7 billion เปอร์เซ็นต์ฮะ ซึ่งมันเยอะมากเลย แล้วก็ Rebirth เพิ่มเลยฮะ ตอนนี้เนี่ยผม Rebirth มาแล้ว 1 billion oh my god เดี๋ยวก่อนนะ ผม Rebirth มาแล้ว 2 billion ฮะ ก็เลยสามารถที่จะปลดล็อกโซนที่ 4 ได้ครับ 300 ล้าน Rebirth และโซนสุดท้ายโซนภูเขาไฟ 50 billion Rebirth ฮะ ก็น่าจะไม่ยากนะ มาโซนนี้ฮะ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ เราสามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมา craft ได้เหรอ น่าสนใจฮะ แต่ว่าในคลิปนี้น่าจะไม่ได้ craft นะ และโซนนี้ฮะ ไข่ราคาเริ่มต้นที่ 4 billion oh my god 4 billion เลยเหรอ ผมอยากที่จะลองเปิดไข่สายฟรีมากเลย ถ้าเกิดเราจะซื้อเงิน แลดูจะไม่คุ้มนะ 29 Robux เนี่ยได้แค่ 2 billion เท่านั้นเอง ผมว่าถ้าเกิดเปิดไข่สายฟรีอาจจะยังไม่คุ้มหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยพลังผมอยู่ที่ 1 SX ครับ เรามาลองวิ่งดูและผมความเร็วสูงสุดในทันทีเมื่อออกตัวครับ นี่คือพลังของเจ้ากอซิล่าตัวนี้เหรอ นี่คือพลังของเล่นแล้วก็เจ้ากอซิล่าตัวนี้ครับ ความเร็วสูงสุดในทันที ซึ่งมันเวอร์มากๆเลย ใน 2 นาทีครึ่งฮะ ผมได้มา 25 billion ซึ่งมันเยอะมากๆเลย เอาละเราจะมาลองเปิดไข่สายฟรีกันสัก 1 ฟองฮะ ผมอยากจะรู้ว่าในไข่ฟองนี้เนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงคูณเกิน 3,000 หรือเปล่านะ เปิดได้แค่ฟองเดียวเท่านั้นครับ และโอ้ ระดับ common ฮะ 83% และเจ้าตัวนี้คูณอยู่ที่ 65 65 เองเหรอ นี่คือไข่ฟองละ 25 billion ฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นระดับ common แต่ว่าคูณแค่ 65 เองเหรอ เอ๊ะผมรู้สึกว่ามันคูณน้อยไปหน่อยนะ และก็แน่นอนนะครับว่าภารกิจของผมในคลิปนี้ก็คือผมจะต้องปลดล็อกโซนสุดท้ายซึ่งต้อง rebirth 50 billion ตอนนี้เนี่ยผม rebirth มาแล้ว 2 billion ฮะ ถ้าเกิดเราอยากที่จะ rebirth ไวๆ ก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงที่ Energy เยอะๆครับ กลับมาที่เจ้าตัวนี้ฮะ 99 Robux ว่าจะไม่ซื้อแต่ก็ต้องซื้ออยู่ดีนะ ราคามันไม่ได้แพงมากนะครับ ผมก็เลยซื้อแล้วก็อันนี้ฮะ 9 Robux สามารถที่จะ Copy พลังของสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดได้อีก 10% ก็คือผมมีเจ้าตัว 3,000 เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ Copy พลังกลายเป็น 3,300 ได้ถูกไหม9 Robux เองฮะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อมาเลยแล้วกันนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอีก 3 ตัวครับ 9 Robux ราคา game pass เจ้าแบบนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะ ราคามันถูกมากฮะ แล้วก็เกิด Equip ฮะ ตอนนี้ผมสามารถที่จะใช้สัตว์เลี้ยงได้ถึง 6 ตัวเป็นที่เรียบร้อยฮะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมอยากที่จะลองเสี่ยงดวงสุ่มเจ้าไข่ฟองนี้จังเลยนะ 8 ฟองเนี่ย 29 Robux ฮะ มีโอกาสที่จะได้เจ้าตัว 1% ซึ่งสามารถที่จะ Copy พลังได้ 150% เลยนะ ซึ่งมันเยอะมากๆเลย 29 Robux ฮะ เรามาลองเสี่ยงดวงกันแบบเล่นๆนะ คือถ้าเกิดได้เนี่ยก็ดีมาก แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ขอเจ้าตัว 4% และได้เจ้าตัว Regen มา สามารถ Copy พลังได้ 20% ฮะ เจ้าตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ กด Equip Base มาเรียบร้อยฮะ 20% ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลย ขออีกรอบแล้วกันครับ ราคามันเย้ายวนหัวใจแบบนี้ จะให้สุ่มแค่รอบเดียวก็เสียดายนะ มาอีกรอบหนึ่งฮะ ขอเจ้าตัว 4% เจ้าตัวสีเขียว และ Oh my god นี่คือเจ้าตัวระดับ Ultimate ฮะ มันคือเจ้าตัว 4.7% ครับ Copy พลังได้ 50% บทจะออกก็ออกง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะฝึกได้รอบละ 10.68 QN เท่ากับว่าตอนนี้ผมสามารถที่จะ rebirth ได้ 11 billion ผม rebirth ไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ rebirth มาแล้วครับ 13 billion ขาดอีกเยอะเลยนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ยากนะ 50 billion rebirth และมาแล้วครับ 22 billion rebirth ฮะ ตอนนี้ผม rebirth มาแล้ว 51 billion ครั้งฮะ สามารถที่จะปลดล็อกโซนสุดท้ายได้แล้วครับ ภายใน 40 นาทีฮะ นี่คือโซนภูเขาไฟครับ โซนสุดท้ายของเจ้า map นี้อู้เดี๋ยวก่อน นี่คือหีบสมบัติฮะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมได้ของมาเพียบเลย ซึ่งเราสามารถที่จะใส่ของได้ครับ ซึ่งของแต่งตัวเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของ status ได้ แต่ดูจาก status ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย เพิ่มมาไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะ และนี่คือไข่ที่แพงที่สุดของเจ้า map นี้ครับ วงเล็บว่าสายฟรีนะ 75 billion ผมอยากที่จะเปิดมากๆเลย แต่ว่าเงินไม่พอ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดผมซื้อ 29 Robux เนี่ย เงินจะพอใช่ไหม ลองซื้อดูฮะ เงินไม่พออยู่ดีฮะ <laughs> สรุปแล้วก็คือเงินไม่พอนะ และในตอนนี้ฮะ ผมมีพลังหน่วยใหม่เรียบร้อยฮะ หน่วย SP ครับ มาดูกันว่าพลัง 1.27 SP เนี่ย จะวิ่งได้เร็วแค่ไหน และเดี๋ยวมาดูกันครับว่าภายใน 2 นาทีครึ่งเนี่ย ผมจะได้ถ้วยรางวัลมา 75 billion เลยหรือเปล่า ตอนนี้ความเร็วสูงสุดฮะ อยู่ที่ 20 SP ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ผมใช้เวลาแค่ 10 วิฮะ ในการเข้าเส้นชัย 160,000เหรอ โอ้ แสดงว่าการปลดล็อกโลกใหม่เนี่ย หรือว่าโซนใหม่เนี่ย เราก็จะปลดล็อกเส้นชัยใหม่ด้วยฮะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 30 วิฮะ ผมเข้าเส้นชัยไปแล้ว 3 รอบ <laughs> อันนี้คือมันเร็วกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะ และนี่คือ 1 รอบในการแข่งขันฮะ ผมสามารถที่จะเข้าเส้นชัยได้ 19 ครั้งหรือเปล่าและเรียบร้อยฮะ สามารถที่จะเข้าเส้นชัยได้ 19 ครั้งเลยเหรอ และได้ถ้วยรางวัลมา 120 billion ฮะ ซึ่งมันเยอะมากๆเลย ผมสามารถที่จะเปิดเจ้าไข่ฟองสุดท้ายในการแข่งรอบเดียวได้ครับ ไหนมาดูซิว่าเจ้าไข่ฟองนี้เนี่ยจะคูณถึง 1,000 หรือเปล่านะ แต่ตามหลักแล้วน่าจะไม่ถึงนะครับ และผมได้เจ้าตัว Common มาอีกแล้วฮะ 81% เจ้าตัวนี้คูณพลังอยู่ที่ 74 ฮะ โอ้ my god ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าสายฟรีของแมปนี้เนี่ย กว่าจะมาถึงตรงนี้น่าจะต้องเล่นกี่วันหรือว่ากี่ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเกิดคุณเทพทูฮะ ซึ่งมันเทพทูได้แบบว่าถูกมากๆเลย ขั้นต่ำคือคูณ 100 เลยนะ เพราะฉะนั้นฮะสำหรับเจ้าแมปนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเทพทูเถอะครับ มันราคาถูกมากๆเลย ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้าแมปนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมลองกดเข้ามาเล่นกันได้ ย้ำอีกครั้งว่าเทพทูเนี่ยราคาประหยัดมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ